จเจ้าสบายดีมืัอนี้อาจารย์ก็จะมาสอนคำศัพท์สื่อสัตว์น้ำอยู่ในทะเลเาเนาะในคลิปนี้ก็จะมีประมาณซาวคำศัพทนะ์เนาะแต่และคำศัพท์อาจารย์จะอ่านอยู่สามเท่อเนาะแล้วจึงไปหาคำศัพท์ใหม่นะเนาะเรามาเริ่มกันเลยว่าจะมีคำศัพท์ใดแน่เนาะคำศัพท์ที่หนึ่งเนะาะปลาหมึกปลาหมึกภาษาอังกฤษอ่านว่า octopus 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 เนาะปลาหมึกจะวารวมเลยว่าจะเป็นปลาหมึกประเภทต่างๆเนาะคือสื่อรวมมันว่าปลาหมึกเนาะคำศัพท์ที่สองคือปลาโลมาเนาะปลาโลมาภาษาอังกฤษอ่านว่า dolphin dolphin ดอฟินอันนี้ปลาโลมาเนะาะแท้จริงแล้วปลาโลมาก็จะมีปลาโลมาน้ำจืดแหละปลาโลมาอยู่ในทะเลนเนาะคำศัพท์ที่สามปลาดาวเนาะปลาดาวภาษาอังกฤษ่นานว่า starfish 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 Star คำว่า star ก็คือดาวเนาะ f i s สก็คือปลาร่วมเข้ากันว่าเป็นปลาดาวเนาะก็จะปลาดาวก็สิเอิ้นตามลักษณะที่มันเป็นดาวเนาะคำศัพท์ต่อมาเนาะคำศัพท์ต่อมาอันนี้เฮาเอิ้นว่าสร้างน้ำเนาะสร้างน้ำภาษาอังกฤษอ่านว่า w a ลริชวอล r ิชวอลริช อันนี้เป็นสร้างน้ำเนาะอ่าน,น,นว่า water คำศัพท์ต่อมานี่เป็นแมวน้ำเนาะแมวน้ำภาษาอังกฤษอ่านว่า seal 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 คำศัพท์ต่อมาเต่าเนาะเต่าทะเล เราอ่านภาษาอังกฤษว่า sea turtle sea turtle sea turtle คำว่า turtle นี่แปลว่าเต่าเนาะ sea คือทะเลก็เป็นเต่าทะเลเนาะคำศัพท์ต่อมาเนาะกุ้งกุ้งอันนี้เป็นกุ้ง lobster เนาะภาษาอังกฤษเ่าอ่านว่า lobster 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 น,นี่คือกุ้ง lobster กุ้งทะเลกลุ้งกา้ามใหญ่ๆเนาะอันนี้คือหอยเนาะหอยทะเลเนาะหอยภาษาอังกฤษอ่านว่า shell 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 นี่เฮาสิเห็นปั๊นน้ำมันเนาะปั๊นน้ำมันบางปั๊นน้ำมันมันจะมีกาหอยอันนี้ shell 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 ตัวนี้แหละเป็น เป็นสื่อหอยเนาะอันนี้เป็นเป็นเเา,าปลาเทวดาเนาะภาษาอังกฤษอ่านว่า angel fish เนาะ angel fish angel fish เนาะคือคือปลาเทวดา angel นี่แปลว่าเทวดา,นแบบเ,วดาเนาะ fish ก็คือปลาเนาะรวมกันก็เป็นปลาเทวดาคือเป็นปลาที่มีลายงามเนาะ ันนี้เป็นแมงกะพุนเนาะแมงกะพุนทะเลแมงกะพุนทะเลภาษาอังกฤษอาา่านว่า jelly j e l ล y f ฟิชเนาะจเจลลี f i s h j e ล l y f i s h เนาะแมงกะพุนเนาะอ่านว่าเจลลี f i s h เนาะเจลลี่ก็เป็นแบบคือเครื่องประดับเนาะฟิชก็คือปลามันมันมีแสงมันม,มันหยับเนาะนี อันนี้เป็นนกเนาะนกเพนกวินที่ว่ามันอยู่ในน้ำแข็งเนาะภาษาอังกฤษอ่านว่าเพนกวินเพนกวินเพนกวินเนาะอันนี้เป็นปลากลางทะเลเนาะปลากลางทะเลภาษาอังกฤษอ่านว่าคอร์โรคอร์โรคอรนโร ข้อรกก็คือปะกลังทะเลมีหลากหลายชนิดผสมกันเลยเนาะอันนี้เป็นนกนางนวลเนาะนกนางนวลภาษาอังกฤษอ่านว่าซีกุนซีกุนซีกุนนี่คือนกนางนวลเนาะคำศัพท์ต่อมาเนาะอันนี้ ปลาเมึนเนาะปลาเมึนหรือว <itude> <Put Bron> <ột> ่าน้ำหมึนเนาะภาษาอังกฤษอ่านว่าซีอ s ร์จินซีอ s ร์จินซีอ s ร์จินนี่คือน้ำหมึนเนาะกระปูเนาะกระปูทะเลภาษาอังกฤษอ่านว่า sea crab sea crab sea crab คำว่า crab เนี่ยคือกระปูเนาะขั้นกระปูทะเลเฮ้ากระติ่ม sea ส่ทางหนาเนาะ sea crab เนาะภาษาอังกฤษจะแปลแต่ทางหลังหาทางนาเนาะนี้ม้านาบเนาะม้าม้านาำม้านาำภาษาอังกฤษว่า sea horse sea horse sea horse horse นี่ก็คือม้าเนาะ sea ก็คือ ทะเลรวมกับกันก็นเป็น,ม,นม่มานาบม่านาบทะเลเนาะนี่ปากะเบนเนาะปากะเบนอะ่านว่า s t i n g r a y f i s h s t i n g r a y f i s h s t i n g r a y f i s h ปากะเบน,ะน,น,นเบนาะนี อันนี้ปลาปาพิลันยาเนาะปาพิลันยาภาษาอังกฤษอ่านว่าพิลันยาพิลันยาออกเสียงยาเนี่ยหรือว่ายาเนี่ยพิลันยาเนาะพิลันยาคือปลาพิลันยาเนาะปลาที่ว่ามันกินสิ้นคนสิ้นซัดสิ้นอยังกระดาเนาะมันกินเนาะลาบกันเป็นพุงเนาะปลาในเนาะ อันนี้ปาวานเพชศคาดเนาะปาวานเพชศคาดภาษาอังกฤษอ่านว่าเคิลเลอร์เวลเคิลเลอร์เวลเคิลเลอร์เวลเคิลเลอรก็คือนักข่าวเวลก็คือปาวานเนะเาะคำว่าเวลนี่จะเป็นป่าวานว่ารวมเลยเนะาะมาเันนี้อาจารย์ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะกะหวังว่า นักเรียนอาจารย์จะได้ความรู้จากคลิปนี้เนาะถ้าอยากให้อาจารย์สอนไปไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้ลุมคลิปวิดีโอได้หรือว่าถ้าว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้หมู่บ่งนํำเนาะ So thank you very much for watching my video from the beginning to the last I hope this video will be useful for you See you next video Bye bye